ย่อข่าวธุรกิจในประเทศ by Business Today Today for Tomorrow ตั๋วผีระบาดรถไฟรถทัวร์ ความสุขคนไทยสูงสุดในรอบ สี่สิบ เดือน มาดามแป้งขึ้นแท่นประธาน ซี เอส อาร์ หอการค้าไทย ดันชาไทยไม่ใส่นมเจาะตลาดคนรักสุขภาพในอินเดีย ขับรถทางไกลดื่มคาเฟอีนมากเสี่ยงใจสั่นและขาดน้ำ ตั๋วผีระบาดรถไฟรถทัวร์ รายงานจากบริษัทขนส่งจำกัดและการรถไฟแห่งประเทศไทยระบุว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์ตรวจสอบพบว่าการจำหน่ายตั๋วปลอมการให้โค้ดจองการซื้อและการขายตั๋วโดยสารนอกระบบผ่านออนไลน์ ซึ่งนอกจากสูญเสียทรัพย์สินแล้ว ยังไม่สามารถใช้เดินทางได้ดังนั้นจึงแนะนำให้ประชาชนซื้อตั๋วโดยสารจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเช่นช่องขายตั๋วโดยสารหรือแอปพลิเคชันของบริษัทผู้ให้บริการเท่านั้น อย่าซื้อจากนอกระบบหรือในโซเชียลมีเดีย และจากบุคคลที่แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่ของบขส.หรือรฟท.ซึ่งอาจถูกมิจฉาชีพหลอกขายตั๋วผีหรือตั๋วปลอม ความสุขคนไทยสูงสุดในรอบ สี่สิบ เดือน นางสาวทิพานันท์สิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นด้านสังคมประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยพบว่า ดัชนีความสุขในการดำรงชีวิตปัจจุบันอยู่ที่ ห้าสิบหกจุดแปด เพิ่มจาก ห้าสิบสามจุดสี่ ในเดือนกุมภาพันธ์สูงสุดรอบ สี่สิบ เดือนนับตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนในอนาคต สาม เดือนข้างหน้าดัชนีอยู่ที่ ห้าสิบเก้าจุดแปด สูงสุดรอบ สามสิบแปด เดือนนับจากเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะโควิดดีขึ้นเศรษฐกิจไทยเริ่มฟื้นตัวการท่องเที่ยวเริ่มกลับมาแม้นราคาน้ำมันและค่าครองชีพยังทรงตัวสูง มาดามแป้งขึ้นแท่นประธาน ซี เอส อาร์ หอการค้าไทย มาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำกรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน ได้รับเลือกตั้งเป็นรองประธานกรรมการและดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการพัฒนาสังคมและ ซี เอส อาร์ หอการค้าไทย โดยกล่าวถึงการก้าวขึ้นมารับบทบาทสำคัญนี้ว่าขอขอบคุณสมาชิกหอการค้าไทยทั่วประเทศที่เห็นคุณค่าการทำงานในมิติของสังคมนอกจากงานด้านการส่งเสริมการค้าเพื่อสร้างประโยชน์ต่อสังคมในรูปแบบต่างๆซึ่งต้องการให้เกิดขึ้นทั่วประเทศ ดันชาไทยไม่ใส่นมเจาะตลาดคนรักสุขภาพในอินเดีย ข้อมูลจากนางสาวสุภัตราแสวงศรีผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในประเทศณเมืองมุมไบอินเดียระบุว่า ปัจจุบันชาวอินเดียนิยมดื่มชาที่ต้องมีการต้มนมสดก่อนใส่ชาลงไปผสมกลายเป็นจุดที่น่าสนใจว่าชาไทยที่มีกลิ่นหอมหวานไม่ใส่นมจะเข้าไปเติมเต็มความต้องการลดการบริโภคนมได้หรือไม่ ซึ่งจากการแจกชาใบหม่อนให้ชาวอินเดียทดลองดื่ม พบว่าได้รับการตอบรับที่ดี โดยคนอินเดียมองว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนรักสุขภาพ โดยเฉพาะผู้หญิงที่ต้องการควบคุมน้ำหนักและผู้สูงอายุ ดื่มได้บ่อยครั้งโดยไม่ยุ่งยากในการจัดเตรียม ขับรถทางไกลดื่มคาเฟอีนมากเสี่ยงใจสั่นและขาดน้ำ นายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัย กล่าวถึงการขับรถในช่วงเทศกาลสงกรานต์อาจทำให้มีอาการง่วงและเหนื่อยล้า บางคนจึงใช้วิธีดื่มกาแฟ หวังให้คาเฟอีนในกาแฟ ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัว ซึ่งปกติร่างกายไม่ควรได้รับคาเฟอีนเกินกว่า สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อวัน แต่การดื่มกาแฟมากเกินไป เช่น มากกว่า สี่ แก้วต่อวัน อาจทำให้ได้รับคาเฟอีนมากประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน มิลลิกรัม ส่งผลให้หัวใจเต้นเร็ว ใจสั่น มือสั่น และคาเฟอีนยังลดการดูดน้ำกลับ ทำให้ไตขับน้ำออกมาเยอะขึ้น กระตุ้นให้ปัสสาวะบ่อยขึ้น อาจเสี่ยงภาวะขาดน้ำ วูบ หรือเกิดโรคลมแดดได้